ก็ขออนุญาตว่าเที่ยวนี้นะครับ น่าจะเป็นเที่ยวบินในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการเที่ยวแรกหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ เป็นเส้นทางบินคิดว่าที่สวยที่สุดในประเทศ เมื่อท่านเข้าเขตในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง นะครับอ่าวปัตตานีแหลมตาชีอยู่ซ้ายมือท่านนะครับทัศนียภาพสวยงามมากแล้วก็ผ่านมาที่ เขื่อนบางลาง เพราะนั้นผู้โดยสารทุกท่านที่มา เราเชื่อว่าถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจะมีความประทับใจแน่นอนครับวันนี้เราคิดว่าพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆคงมองเห็นภาพนี้แล้ว การท่องเที่ยวจะนำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตเราคิดว่า เศรษฐกิจภาคใต้น่าจะยกระดับขึ้นจากการท่องเที่ยวและก็สนามบินเบตงครับ
ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องค้นหานะครับว่า เป็นเบตงมันมีอัญมณีที่ยังไม่ได้เจียระไนอีกตั้งเยอะนะครับต้องเชิญชวน